สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดีพี่ป้าน้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อกะเกียมพ่อแม่พี่น้อง พาพี่พาน้องมาห่อข้าวต้ม ข้าวต้มมัดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือว่าข้าวต้มโคมหั้นแหละ เฮาก็สิได้ใส่กล้วยพ่อแม่พี่น้อง วิธีห่อง่ายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อตั้งบุญพ่อแม่พี่น้อง พู้น ผู้น่ะซะมานั่งคักแท้นะ ว่าคิมน้อย
หมดแล้วก็สิมาแล้ว
อื้อหือ เพิ่นว่า มื้อคืนนี่จนบ่ได้อยู่บ่ได้นอน
ได้มื้อนี้ หิวแล้ว สำคนบ่เคยกิน กินแล้วแล้วก็อื้อ
มาบ้านดอนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมาบ้านดอนก็สิ เสียงปากก็สิคล้ายๆ บ้านดอนนั่นแหละ โหน
มานำนะแม่ตอก ฮ่าฮ่า ตอก
นั่น ขยับมา ขยับมาหาแม่ใหญ่เลยพู้น
อย่าเด้อ อย่าเด้อ ห่านเด้ ตอกหน่อยเด้อ อย่าฮือนะ
อื้อหือ เพิ่นว่า มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ชาวบ้านดอนเพิ่นกะได้ลงหนองหาปลา กะได้อยู่ประมาณสามลำเฮือเพิ่นว่า สามลำเฮือพู้นแหละ ความหลายก็ได้
เฮาบ่ได้เฮ็ดแนวใดได้แม่
บ่าวขวัญก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิดเนาะ กะ
คุณบ่ทันหมด เพราะว่าหมักของว่า
ทีแรกพ่อแม่พี่น้อง มาทางด้านนี้เพิ่นก็แบ่งมาให้ มาเบิ่งกันปลา
มานำลัง เป็น
แบ่งกันหั้นนะ
อันนี้แบ่งกันเอามากิน ตัวเอาไปรวมต่างหาก
ตัวไปรวมนะ โอ้ย ส่ำแผ่นแป้นนั่นแหละ เพราะว่า นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเอาสี่เหอะเนาะมื้อเช้านี่ บ่าวขวัญก็ได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่เหอะเดียว เหอะเดียวก็ โอ้ย หลายแท้ๆ มื้อแลงว่าสิพาน้องชายไปลอยเหอะอยู่ <laughs> เว้าหยอกซื่อๆ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวอันทางบ้านดอนเพิ่นได้ยินสิว่า โอ้ย บ่ว่าเถื่อมันเสียมาสิว่าบ่าวขวัญแล้วเนาะ เว้าหยอกกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย ต่อกับปลามันอันนั้นแห้งเลย เต็มโก
มื้ออื่นนี่ก็สิเป็นมื้อบุญบั้งไฟ ทางบ้านดอนยะนง กะมาลุ้นกันพ่อแม่พี่น้องว่าสิมีจักบั้งเนาะ บั้งไฟบ้านดอนยะนงนี่ เฮากะพาแต่มาหนองมวยกะ 2 ปี 3 ปี 3 ปี 4 ปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะบ่ทันมาบุญบ้านหนองมวยจักเทื่อ มีปีนี้แหละสิได้มาเห็นบุญบ้านหนองมวย พู้น ลูกชายก็ได้ อื้อหือ อื้อหืออยู่
เพิ่นถ่วงแนวนี้บัดยามคืนคือสิบ่เป็นหยัง
พู้นกินข้าว สงสัยหิวข้าวแล้วนะ
ไปหาเอาไว้มาแต่เอาให้เขาแบบนี้เนาะ
ปลานี่เจ้าของ
แม่สะแฮง
นี่แหละพ่อแม่น้อง ข้าว
สะแฮงกะอันนั้นคือเก่า
ข้าวต้มโคมเนาะ
สะแอได้แบบ เจ้าหอกเจ้าหันพอได้ค้าง เพิ่นแพ้เพิ่นยังพอได้หมู่
ถ้ามีบุญมีงานเพิ่นก็สิพากันห่อข้าวต้มกันนี่แหละ
ดินยอด ดินยอด
หลานๆก็สิดื้อแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอโทษขออภัยหลาย
อย่าโอน อย่าโอน
สำนี สำนีน้อย บ่ได้เครื่อง กล่องหนึ่งสามสองไง
โอ้ย น้องลินได้ อย่าเอามาลินนะ มันแหลม
พู้น เฮาก็สิมากะมาเกียมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดอันพวกสิ่งที่มันสำคัญเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็แขกก็สิมาหลาย เอื้อน้องเฮาก็สิมาหลายเนาะ เพราะว่าเป็นมื้อบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลานทั้งบ่ว่าใกล้อยู่บ่ว่าไกลเนาะ ก็สิได้มามื้ออื่นนี่แหละ สิได้เห็นหน้าเห็นตากันมื้ออื่นนี่แหละ เฮาก็สิมากะมาเกียม
บ่มีนายถือ
บ้าน
ศักดิ์สิทธิ์หาได้รางวัลนั่นเลย บ้านยังคมฮะ รางวัลที่ 10 ได้รางวัลที่หนึ่ง
พู้นหลานๆก็แข่งเรือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางหลังพู้นแหละ
เสียตัง
ตักเดียวคือสิบ่
เต็มแล้วก็เอาซ้ายลง
โอ้ มันสิไปผ่านมันก็บ่กอง
บ่บกไว้ปานใดดอก
มันผี
เฮาก็ขอเชิญชวนเนาะ บ้านใกล้เฮือนเคียงเนาะ ผู้ใดอยากมาบุญบ้านดอนยานุง บุญบั้งไฟก็มากันได้เด้อ
อย่าดื้อนะ อย่าดื้อนะ
มื้ออื่นเพิ่นตั้งมื้ออื่น
มาเด้อบักหลาเด้อ
พู้น อีหล่าได้หยังลูก
เออ บ่ลูก
พู้น เออ เพิ่นว่า
อย่าเก็บของแม่ไปได้ อย่าซอแม่ได้
คือปอบนี่ที่มานะ เอาปอบมาแน่
คือว่าเขาประกาศงัวกินข้าว
ให้เอาปอบมาแน่
งัวใส่กินข้าว ใส่งัวเฮาได้
หน้าบ้าน
ปล่อยเขาไป
มันกินหญ้าบ่อยมั้ง
ขึ้นเขาเดียว ไปขึ้นเขาเดียว
อุ้ย กินยังลูก กินยัง หมวยเบิ่งลูกนะ
เก็บข้าวแห้งกิน
ไก่ไก่ตีกันนี่
อย่าซอแม่เด้อลูก อย่าซอแม่เด้อ อย่าซอแม่เด้อบักหลาเด้อ
ร้อย คือดื้อแท้ลูก
ซอยแม่ใหญ่บ่
ฮะ เอาให้มันอีกอันหนึ่ง เอาให้มันเป็นอีกแล้ว
อีกประมาณ 7-8 วันพ่อแม่พี่น้องก็สิมีข่าวดีเนาะสำหรับเฮา
อย่าลูก บักลอย เอาลูก เอาเนี่ย มันก็สิมาใส่ข้าวสารอันเก่านี่แหละค่ะ
โอ้ย ความดื้อ
เอาลูก เอา ไปพูด พูด ไปพูด ไปพูด
มีการจ้างพ่อแม่พี่น้อง จ้างกล้วยเพิ่นอันหนึ่ง
ตี
พูด
เอามาตอกห่าน ตอกละ เก็บไปดู ลมก็แดงหอม
เน่ เห็นถ้วยกล้วยเลยเด้อบัดนี้ พี่มานั่ง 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 พี่
<laughs> เฮ็ดกันมาก็หาก็ได้ห้าโคมพ่อแม่พี่น้อง ได้ห้าโคมเนาะ
ไปอีกแล้ว
ยังลูก
ยังเออนะ ซอหมู่ก็ยังเออ
พูดเฮ็ดหยังนะ โอ้ย อย่าจ้ำลูก จ้ำ จ้ำแล้ว
เด้ เด้ จะได้ก็กินแล้วหา เอาไปนะ ก็คือเขา
ความดื้อ
แห้งมันมีใจเจ็บ
<laughs> ต้องได้เอาปบ
คนดื้อ
เอาละพ่อแม่พี่น้อง บ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ จะได้ก็อย่าลืมเนาะ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาคือเก่า พ้อกันโอกาสหน้า สบายดี